ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาฮอดนะครับ ประมาณจัก6 โมงครึ่งนะครับ มาฮอดอำเภอสว่าง ติด 36 แรง สีหยังก็เฮ้ย สีน้ำเงินเด้เนาะ สีน้ำเงินนะครับ เสิร์ชเบิ่งใน Google นะ เอิ้น YouTube เนาะ พ่อนำเลยว่าซั่นว่า <laughs> รอบนี้เอาขึ้นมาสามคันนะครับเด้อ ตัวนี้ เดี๋ยวก็สิไต่ไฟอีกจักหลอดนะครับ เอามาสามเครื่อง มี ที่แรกก็ว่าสิไปอยู่พรเจริญก่อนล่ะ 62 แรงนะครับ แต่ว่าก็เลยแล่นผ่านสว่างก่อน ก็เลยได้นำสว่างก่อนเลยนะครับ เนี่ยมันเป็นทางผ่านผมพอดีเลยนะครับ รอบที่แล้วก็แล่นผ่านเส้นนี้แหละ ไปพรเจริญนะครับ พรเจริญ ก่อนได้ถึงพรเจริญมันจะเป็นอิหยังก็เฮ้ย อำเภออิหยังก็ เอ๊ะ จำบ่ได้ว่ะ
ออกไปเป็นบ้านม่วง
เออ บ้านม่วงปะนี่แหละครับ 36 สีน้ำเงิน มื้อเช้าติด M62 นะครับ เป็น FC ลูกค้าเก่านะครับ บ้านนั้นผมเคยไปติดแล้ว บ้านอิหยังก็ต่อ บ้านดอนชมพูติ ฮะ อ๋อ ก็บ้านที่เราผ่านมามื้อนั้นนะ ลูกต่อได้ไปบ่สดชื่น บ่ได้เนาะ ไปเที่ยว ไปเที่ยวนะครับ เคยไปติดไว้แล้วคันหนึ่ง เพิ่นเห็นตัวอย่างกันนะครับ เพิ่นก็เลยสั่งต่อเลยนะครับ นี่เป็น M62 แล้วก็คันที่สามมื้ออื่นนะครับ ก็สิแล่นจากบึงกาฬไปอำเภอเมืองอุดรนะครับ อันนั้นก็เป็นลูกค้าเก่าอีก น่าจะประมาณคันที่หกแล้วนะครับ จำได้ว่าคันล่าสุดจะเป็นสีใดเนาะนี่เนาะ สีดำบ่พี่น้อง ที่ 17 แรงของหมู่บ้าน คันล่าสุดคันที่ห้านะครับ มื้ออื่นน่าจะเป็นคันที่หกนะครับ 36 แรงสีเขียวนะครับ อยู่อำเภอเมืองอุดร เลาะๆ สี่แยกไหใหญ่ๆ นะครับ แถวๆ นั่นแหละ สี่แยกนะครับ อุดร อันไหนก็ นี่ครับ เอารถตู้มาคือเก่า รอบหน้าสิไปสองคันนะครับ ไปพิษณุโลกนะครับผม ห้าเครื่องเลยนะครับ เผลอๆ อาจสิมีหกเครื่องนะครับ แต่ว่าตอนนี้สั่งเฮ็ดแล้วห้านะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับ พิษณุโลก ทั้ง MU ยันมา L40 L36 นะครับ หลายหลายคันนะครับ หลายรุ่น แต่ว่าเฮ็ดให้พี่น้องเฮาได้นะครับ แทบทุกรุ่นนะครับ พี่น้องเด้อ นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยได้ชมกันนะครับ เฮ็ดเรียบร้อยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็สิลองระบบน้ำมันให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ อยู่อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครนะครับ ตัวนี้ 36 แรงคันแรกนะครับ ตัวนี้ กินหยัง กินน้ำ น้ำหยังอ่ะ น้ำเบียร์ มาตรฐานนี่ดีเว้ยนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ กับคันแรกของรอบนะครับ นะครับผม รอบนี้สามนะครับ จบไปหนึ่งนะครับ ยังบ่ทันพอ 2 ทุ่มนะครับ จบแล้ว แล้วเราก็จะเดินทางไปนะครับผม อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬต่อเลยนะครับผม ใช้เวลาจบประมาณจักชั่วโมงครึ่งน่าจะฮอดอยู่นะครับผม ชั่วโมงครึ่งนะครับ เป็น M62 ยามมื้อเช้าต่อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ งานสวยๆ จากอู่เฮานะครับผม สำหรับช่องทางการติดตามก็เป็นไทยพี่น้องเบิ่งทุกมื้อนะครับ สุดจนยกไหม โอ้ย แก่ยังแก่เบิดมื้อเอาโลด แก่เบิดคืนเอาโลดมึง มาตรฐานอีหลีวะ เฮ้ย เบิ่ง ต่อมาข้างหลังต่อ โอ้ ควันแม่ ยกบักสูงนะพี่น้อง สิเอาสีมาเจ็บหน่อยนั่น เก็บสีให้ด้วยนะครับ 36 นะครับผม อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครนะครับผม ถ้าผู้ใดนะครับสนใจนะครับ สิขุดมันนะครับ ช่วงเดือนมกราหลังปีใหม่เป็นต้นไปนะครับ เริ่มสั่งตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ เพราะว่ามกรานะครับ เดือนมกรางานเฮามาหลายแล้วนะครับผม เดือนธัน อ้าว ยังไง เดี๋ยวจะให้นอนนี่เลย มั่วแบบนี้เนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พอแล้ว พอแล้ว ยกขึ้น ยกขึ้นให้เราเนี่ย ผ้ากะ อ้ายเราสั่ง 20 ผืนครับ ผืนละ 250 สองชั้น ผูกหู แล้วก็สิเป็นงานเย็บสามตะเข็บนะครับ เฮาสิเย็บสามตะเข็บ บ่แม่นสองตะเข็บนะครับ พี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆ นะครับ พวกผมสิใส่สาม นะครับ กะนะครับ สั่งไปโดนเติบพี่น้องเด้อนะครับ ถึงได้นะครับ ต้องสั่งเป็นเดือนนะครับ บางคนนะครับ ผู้ใดบ่ฟ้าวก็บอกนะ ผู้ใดฟ้าวบ่ฟ้าวก็ต้องแจ้งนำนะครับ พอแล้ววะ พอแล้ว เอายกไปเลย ยกไปเลยนะครับ จะได้เดินทางกันต่อเลยนะครับ นะครับ กระบอกใหญ่ๆ นะครับ ยกสูงๆ ฮอดหลังคานั่นแหละครับ พี่น้อง ยกไว้เลย ยกไว้เลย ไปดัน ไปดันนำนะครับ ตัวนี้นะครับ เขามีทุกอย่างแล้วนะครับผม ผานขุดมัน กระบะนะครับผม ปากตัก ปากคีบนะครับ ระบบ 2 in 1 3 in 1 ก็เอามาเลยนะครับผม แล้วก็ผู้ใดอยากได้พิเศษตัวดงตัวดีดนะครับ มีเบิดนะครับผม ปากคีบ ปากตัก ตัวยกนะครับ กระบอกเดียว สองกระบอก แนวขุดมัน กระบะปลูกมันนะครับ มีหลากหลายนะครับ พี่น้อง บริการถึงหน้าบ้านนะครับ เพราะมีทีมงานแล่นส่งต่างหากนะครับ ผู้ใดอยากได้กระบะผานขุดมันนะครับ อันนั้นก็สิมีทีมงานแล่นรถส่ง มื้อนี้ก็ไปส่งอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผานขุดมันหนึ่งตัวนะครับผม ไปส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ประมาณช่วงเย็นแหละครับมื้อนี้นะครับ ผานขุดมันเท่ากับใบเบอร์ 24 นะครับผม โอเค พี่น้องไปพ้อกันอยู่บึงกาฬกันต่อเลยนะครับ มื้อเช้านะครับ